สวัสดีนะครับพี่น้องเช้านี้ shorts เด็ด shorts พิเศษสำหรับมื้อนี้เลยนะครับพี่น้อง ต้มยำตีนไก่นะครับพี่น้องแหมของชอบของแซมพ่อบ้านอินดี้อีกเช่นเคยนะครับตีนไก่เนี่ยบอกว่าตีนไก่เนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วนี่ ตอนนี้ก็ปรุงรสชาติเรียบร้อยนะครับพี่น้องเปรี้ยวหวาน เค็มเผ็ดอยู่ในนี้แล้วนะครับนี่ แต่ที่ มันยัง ว่าฮันเดที่เด็ดสุดก็คือนี่ครับพี่น้องหันมาตรงนี้ปั๊บนี่เลยนะครับพี่น้อง ผักชีฝรั่งหรือผักหอมเปรย์นะครับพี่น้องกับขึ้นฉ่ายนะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวเราจะมาโรยตอนที่ เราปิดแก๊สนะครับพี่น้องอ่ะปิดแก๊สนะครับพี่น้องนี่ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ ลงไปเลย แล้วก็จะคนเข้าไปนะครับพี่น้องอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อแบบว่าเพื่อให้ผักเขามันบ่แบบบ่เปื่อยนะครับพี่น้องให้มันยังมีสีเขียวแบบสดๆเรียบร้อยพี่น้อง ต้มยำตีนไก่นะครับ เดี๋ยวตาให้เบิ่งตาให้เบิ่ง มันเป็นตากินมาได้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ตีนเต่งๆสีงามๆพี่น้อง พี่น้องโอ้ยสุดยอดดีๆไป เอาไปตักใส่ถ้วยสดร้อนๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ต้มยำตีนไก่นะครับ